ตำรวจ สภ.แม่ออน พร้อมชุดจิตอาสา ซ่อมเสาไฟฟ้าตัดต้นไม้ ด้วยทางพันตำรวจเอกธงชัย กันนิกา ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยจิตอาสา สถานีตำรวจแม่ออน เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหาร ฝ่ายปกครอง ทางหลวงชนบท การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บริษัทโทรศัพท์ บรรเทาสาธารณภัย อปพร ผู้ใหญ่บ้าน และท้องถิ่น ได้ร่วมด้วยช่วยกันซ่อมแซมเสาไฟฟ้าโทรศัพท์ และตัดต้นไม้ที่ล้มขวางถนน ตลอดจนไถดินที่สไลด์ถนน เส้นทางขึ้นไปบ้านแม่กำปอง อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ และช่วยกันรื้อเศษซากต้นไม้ที่ถูกน้ำพัดพามาทับถมร้านกาแฟของประชาชนที่ได้รับอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านเรือน และลมพายุพัดหักโค่น ส่วนเหตุการณ์ทั่วไปปกติ นับเป็นความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันและให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน